วันนี้เป็นสิริมงคลมหามงคลอันยิ่งใหญ่ขอบารมีเทพเทวานั้นไปทรงเสด็จลงมาเปิดพระบารมีให้อำนวยอวยพระพรชัยในวันนี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนึกถึงไหว้ครูบาอาจารย์อดีต งานนี้ เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดย บารมี ของเทพเทวาครูบาอาจารย์ของท่านนายกและครอบครัวแม่บ้าน อยากจัดก็ ร่างพ่อศิวะ ก็โทรหาหมอแค่วันเดียวมีเวลาปรึกษาแค่วันเดียวก็เลย เอาบารมีครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้งก็ได้จัด ครับขอเชิญนะครับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ดีองค์พญานาคราชนาคาองค์แม่ย่านาคีปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติเจ้าแห่งกรุงบาดาลเจ้าแห่งสวงสวรรค์เจ้าแห่งถ้ำเจ้าแห่งภูผา องค์นาคเทวานาคเทวีทั้งสายยานบารมีองค์บรมครูปู่ฤาษีสักกะนาคราช ทั้งสายยานบารมีบรมครูปู่ผู้ชงนาคราชปู่อนันตนาคราชมุจรินราชา